สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
ตัวใหญ่นะครับก็คือ Indiana University ชื่อมหาลัยนะครับบรรทัดที่สองอ่านว่า Graduate School ก็คือบัณฑิตวิทยาลัยบรรทัดที่สามนะครับเขาก็จะเขียนว่า To all who may read these letters greeting เนี่ยสำหรับผู้ที่จะอ่านข้อความต่อไปนี้นะครับว่า hereby it is certified that upon the recommendation of the faculty the trustee of Indiana University have conferred upon นิสัยแก้วแสนชัยบรรทัดนี้นะครับชื่อชื่อผมนะครับนิสัยแก้วแสนชัย Hi อาจารย์นิสัย here let's study English together อันนี้ขอออกตัวนิดนึงไม่ได้มาอวดนะครับโปรดอย่าเข้าใจว่าอาจารย์นิสัยมาอวดใบปริญญาไม่ใช่นะครับเรามาศึกษาภาษาอังกฤษกัน a part of the language learning English learning วิธีการบรรยายใบปริญญาบัตรนะครับอันนี้ของแท้นะครับใช้เวลาเรียนสี่ปีหลังจากจบปริญญาโทแล้วนะครับเรียนอีกสี่ปีเอามาดูบรรทัดแรกนะครับบรรทัดแรกตัวใหญ่นะครับก็คือ Indiana University ชื่อมหาลัยนะครับบรรทัดที่สองอ่านว่า Graduate School ก็คือบัณฑิตวิทยาลัยบรรทัดที่สามนะครับเขาก็จะเขียนว่า To all who may read these letters greeting เนี่ยสำหรับผู้ที่จะอ่านข้อความต่อไปนี้นะครับว่า hereby it is certified that upon the recommendation of the faculty the trustee of Indiana University have conferred upon นิสัยแก้วแสนชัยบรรทัดนี้นะครับชื่อชื่อผมนะครับนิสัยแก้วแสนชัยแล้วก็มาตอนนี้สำคัญมาก the degree of Doctor of Philosophy เนี่ยก็คือปริญญาเอกนั่นเองเขาจะใช้คำว่า Doctor of Philosophy ไม่ไม่ได้ไม่ได้ระบุวิชาเอกนะครับส่วนรายวิชาแล้วก็รายชื่อวิชาเอกนะครับจะอยู่ใน transcript อีกใบหนึ่งคนละใบนะครับโอเคแล้วก็จะเขียนต่อไปว่า in recognition of the fulfillment of the requirements of this degree in witness the whereof this diploma is given at Bloomington, Indiana, August thirty-first, nineteen eighty-eight ก็หมายความว่าวันที่ออกให้นั่นเองวันที่ออกใบปริญญาบัตรอันนี้นะครับก็คือวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิงหาคมโอ้นานมากเลยครับปีหนึ่งเก้าแปดแปดปีนี้มันสองพันยี่สิบสี่นะครับโอเคนานมาแล้วนะครับโอเคแล้วดูบรรทัดข้างล่างนะครับจะเห็นว่าเป็นรายชื่อของผู้ลงนามสี่ท่านนะครับเนี่ยท่านที่หนึ่งก็คือนี่ครับ Dean นะครับ Dean Dean ก็คืออะไรครับคณบดีนะครับ Dean และอันที่สองก็คือ uh, Secretary of the Trustee ก็คือเลขานุการของคณะกรรมการประจำมหาวิทยาลัยหรือ trustee นะครับ แล้วก็ท่านที่สามอยู่ทางนี้นะครับ ก็คือ อธิการบดีมหาวิทยาลัยครับ President of the University แล้วก็มีรองอธิการบดีนะครับ Vice President แล้วที่ตรงกลางนี้ครับเราเรียกว่า emblem emblem ก็เหมือนกับว่า seal uh, it represent the organization or it represent the university it represent Indiana University นี่ครับทั้งหมดนี้นะครับอ่า อันนี้คือของแท้ของจริงใช้เวลาเรียน สี่ ปีเต็มที่มหาวิทยาลัยอินเดียนะ สหรัฐอเมริกาเป็นมหาลัยที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของอเมริกานะครับ ผมได้รับทุนฟูลไบรท์ไปเรียนสี่ปีต้องขอขอบคุณทุนฟูลไบรท์ที่เป็นสปอนเซอร์ให้นะครับ โอเคอันนี้คือของจริงนะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค โปรด ทำความเข้าใจที่นะครับอาจารย์นิสัยไม่ได้มาอวดนะครับมา เรียนภาษาอังกฤษกันโดยใช้ใบประกาศนียบัตร เป็นอุปกรณ์ในการเรียนการสอนนะครับโอเค See you again from อาจารย์นิสัย here. Thank you for watching.